เล่าให้ฟังหลังขับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ Toyota CHR HV HI คันนี้กันครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร น่าสนใจมากน้อยเพียงใด ติดตามชมครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสาร Autocar ไทยแลนด์ รับฟรี กระติกน้ำ Autocar โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถยนต์ Toyota CHR HV HI รหัส ซี เอช อาร์ นั้นว่ากันว่าหมายถึงคูเป้ไฮไรเดอร์จริงเท็จอย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ จำเขามาก็ว่าไปอย่างนั้น ส่วน เอช วี นั้นน่ะ น่าจะหมายถึง Hybrid Vehicle หมายถึงรถยนต์ไฮบริด เอช ไอ ตัวท้าย ถ้าจะให้ผมเดาต่อ ก็น่าจะหมายถึง High End คือเป็นรุ่นท็อป ผมก็เดาของผมอย่างนี้แหละครับ เวลา อ่านตัวย่อขี้เกียจจะย้อนไปถามแล้วให้เขาอธิบายยาวๆ เดาเอาดีกว่า ถูกผิดอย่างไรรับผิดชอบเองนะครับ Toyota CHR HV HI คันนี้เนี่ย ออกแบบตกแต่งภายในมาดูผิดหูผิดตา Toyota ไปเยอะครับ ดูวัยรุ่น ดู younger เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ดูอ่อนเยาว์ลงมาหน่อย ภายในแม้ว่าจะเน้นไปที่โทนสีดำนะครับ แต่ก็ยังมีสีน้ำตาลเข้มๆ อย่างเช่นด้านหน้าของแผงหน้าปัดหรือว่าแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ย ก็มีวัสดุ ประเภท หนังสังเคราะห์นะครับ หุ้มเอาไว้ นุ่มๆ นิ่มๆ เป็นสีน้ำตาลเข้มมาแซมอยู่ ด้านข้างนี่ก็เช่นกันครับ เดินรายให้ดู เก๋ไก๋ขึ้นมาหน่อยดูสปอร์ตมาหน่อย ครับแล้วก็ ช่องแอร์ซ้ายขวาเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ช่องแอร์ตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ปล่อยลมเย็นระบบแอร์แยกซ้ายขวานะครับ เลือกกันได้ แถมไม่พอระบบแอร์เนี่ย ตรงกึ่งกลางหน้าปัดด้านซ้ายของหน้าปัดที่บอกอุณหภูมิเนี่ย จะมีสวิตช์ควบคุมแอร์ เอ ซี นี่แน่นอนรู้จักกันอยู่แล้ว Dual ก็คือปรับทั้งคู่นะครับ แล้วก็ระบบหมุนวนภายในรถ ก็ยังมีปุ่ม อี ซี โอ หรือว่า Eco อันนี้ก็เปิดให้ทำงานเพื่อที่ระบบอัตโนมัติจะจัดการให้แอร์ทำงานโดยที่ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเครื่องยนต์ที่จะต้องทำงานให้น้ำมันมันสิ้นเปลืองไปเปล่าๆนะครับ ก็ เป็นระบบที่เขาใส่เข้ามา พวงมาลัยหุ้มหนังเป็นแบบพวงมาลัยสามก้าน Multi Function Steering Wheel ควบคุมระบบเชื่อมต่อบลูทูธระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ ควบคุม เรื่องของระบบความบันเทิง ด้านล่างพวงมาลัยมีก้านเล็กๆ เป็นสวิตช์ควบคุมความเร็วเดินทางคงที่หรือว่า Cruise Control ซึ่ง Cruise Control ของ Toyota CHR HV HI คันนี้เนี่ยเป็น Cruise Control Dynamic Radar ก็คือนอกจากควบคุมความเร็วเดินทางคงที่แล้ว ยังมีเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจวัดระยะของรถคันหน้าหรือสิ่งกีดขวาง แล้วก็สั่งการอัตโนมัติให้ชะลอหรือเตือนคนขับนะครับ ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น มาตรวัดทั้งหลายมาตรฐานดูง่าย ทรงกระบอก สองอัน อันขวาบอกความเร็วสูงสุด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านล่างบอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง อันซ้ายนั้นบอกโหมดหรือว่าระบบการขับขี่ นะครับ มีทั้ง ประหยัด Eco แล้วก็ Power แล้วก็ยังมีช่องที่บอกถึงการชาร์จคือ ซี เอช จี แล้วก็มีไฟบอกต่างๆ ด้านล่างก็เป็นอุณหภูมินะครับ ส่วนตรงกลางระหว่างทรงกระบอกทั้งสองอันเนี่ยเป็นจอประมวลผลแบบ Multi Information Display เป็นจอขนาดประมาณสัก สี่ นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ บอกให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ย กำลังขับขี่ด้วยเครื่องยนต์หรือว่าขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนๆในระบบ อี วี เครื่องยนต์กำลังขับขี่อย่างเดียวหรือว่าขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ชาร์จไฟกลับมาป้อนระบบไฮบริดด้วย นะครับ บอกเอาไว้หมดว่าตอนนี้สภาวะการทำงานเป็นอย่างไร บอกถึงตำแหน่งเกียร์อัตโนมัติ บอกถึงระยะทางรวมระยะทางย่อยที่ใช้ไป บอกถึงอุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับ ส่วนตรงกลางนี่เป็นจอที่บอกระบบนำทาง เป็นจอ ดี วี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว นะครับ คันเกียร์แหม่ออกแบบมาถูกใจผม มองแล้วมันเป็นสปอร์ตว่าอย่างนั้นเถอะ ผมหามานาน รถที่ทำคันเกียร์ก้านคันเกียร์สั้นๆ หัวคันเกียร์เป็นแบบอลูมิเนียมหรือว่าสแตนเลสด้านๆ ไม่เงาวาววับอย่างนี้นะครับ แล้วก็แซมด้วยหนัง แม่จับแล้วมันกระชับมือหัวคันเกียร์เป็นรูปทรง แบบไข่ไก่ ลีลีกลมๆหน่อยนะครับก็จับได้กระชับมือหลังคันเกียร์เป็นสวิตช์ parking brake หรือว่าเบรกมือที่คนไทยเรียกกันควบคุมด้วยไฟฟ้า แล้วก็เป็นสวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ต่างๆอยากจะให้ใช้โหมดการขับขี่แบบไฟฟ้าล้วนๆก็กดไปที่ อี วี แต่ อี วี เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อไฟในแบตเตอรี่นั้นมีปริมาณเพียงพอนะครับถ้าไม่เพียงพอเขาก็จะแจ้งเลยว่าตอนนี้ไฟในแบตเตอรี่น้อยฉันไม่สามารถ อี วี ให้เธอได้นะเราก็ต้องพยายามขับแล้วก็ประคองให้มันชาร์จไฟเข้าไปด้วย มันพอเมื่อไหร่ ก็ขยับปรับการขับรถไฮบริดนั้นเนี่ย หลายคนบอกแหมไม่เห็นมันประหยัดจริงเลย ผมอยากจะเรียนว่าการขับรถไฮบริดต้องมาปรับตัวเอง ต้องรู้ว่าเดินคันเร่งขนาดไหน ไฟมันถึงจะชาร์จเข้าไป แล้วพอไฟอยู่ระดับไหนถึงจะปล่อยให้ อี วี มันทำงานนะครับปรับตัวเองอย่างนี้จะเห็นผลชัด เบาะนั่งเป็นวัสดุประเภทหนังครับ แล้วก็มีปีกรับต้นขารับลำตัวแน่นกระชับดีทีเดียว เบาะนั่งตรงนี้อาจจะไม่ได้ยืด รองไปถึงใต้ข้อพับตรงหัวเข่าแต่ก็ใกล้ๆ ก็ถือว่าเป็นเบาะนั่งที่นั่งได้สบายแล้วก็กระชับนะครับ เป็นเบาะที่ปรับด้วยระบบกลไก ด้านหลังนั้นพนักพิงปรับได้ หกสิบ สี่สิบ ก็เป็นรถที่ให้เลือกใช้ได้ตามวัตถุประสงค์แล้วครับ จะบรรทุกของที่มีความยาวหน่อยก็พับเบาะลงมาได้นะครับ ถ้าจะให้คนนั่งก็ ตั้งพนักพิงไปแล้วก็ให้คนนั่งได้เต็มที่ การออกแบบตกแต่งภายในโดยรวมถือว่าดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกระจกหลัง ก่อนที่ผมจะขับรถคันนี้ จริงๆผมไปผมไปสัมผัสรถคันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นมาก่อนนานละนะครับ แล้วก็ฟังคนนู้นคนนี้ที่เขาดูจากรูปเขาก็บอกว่าแหมกระจกหลังมันเล็กมันทึบมันอาจจะทำให้ทัศนวิสัยไม่ดี ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้การออกแบบจะดูได้ว่าแม้กระทั่งรถแพงๆรถที่เป็น เอส ยู วี เนี่ย รถเยอรมันแพงๆทั้งหลายเนี่ย เริ่มเป็น เอส ยู วี แบบท้ายลาดแหละดูก็กระจกเหมือนจะเล็กแบบนี้แต่เขาจะทำองศาที่ลาดมา ทำให้มุมมองยังกว้างเหมือนกระจกแนวตั้งเหมือนเดิมแหละครับ ผมเองก่อนก่อนขึ้นไปนั่งครั้งแรกๆเมื่อครั้งที่ได้ไปสัมผัสครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น ผมก็คิดเหมือนคนอื่น แต่พอขึ้นไปแล้วรีบปรับกระจกส่องหลังดูเนี่ย มันเห็นได้เต็มที่ครับ เห็นกว้างทีเดียวครับ นะเพราะฉะนั้นไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดหรือว่าทำให้เสียทัศนวิสัยไปแต่อย่างใด ขับรถคันนี้ขึ้นมาแน่นอนละเมื่อเป็นรถใน รุ่นที่เป็นไฮเอ็น มีรหัสต่อท้าย เอช ไอ อยู่แล้วนะครับการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ใช้วิธีการกดปุ่มสตาร์ท เครื่องยนต์รถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินในรหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับออกสำเนียงแบบไทยๆว่า สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียงเพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ สี่ วาล์วต่อสูบ รองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ซี เอช อาร์ ที่ไม่ใช่เป็นไฮบริดผมย้ำนะครับ ซี เอช อาร์ ที่ไม่ได้เป็นไฮบริดนั้นเนี่ยใช้เครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ เหมือนกันแต่เป็น เอฟ บี อี ตัวไฮบริดเป็น เอฟ เอ็กซ์ อี ตัวไม่ไฮบริดเป็น เอฟ บี อี ตัวไฮบริดใช้เบนซินได้ อี ยี่สิบ ตัวไม่ไฮบริดใช้เบนซินได้ถึง อี แปดสิบห้า นะครับอย่าสับสนกัน ความกว้างกระบอกสูบ แปดสิบจุดห้า มิลลิเมตร ความยาวระยะชัก แปดสิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร ความจุกระบอกสูบจริงๆก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี พูดง่ายๆเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นั่นเอง แรงอัดในกระบอกสูบค่อนข้างสูงหน่อย สิบสามต่อหนึ่ง นะครับให้กำลังสูงสุดเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินนี่นะ เก้าสิบแปด แรงม้าเมื่อทำงาน ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ส่วนในระบบไฟฟ้านั้น มอเตอร์ หกร้อย โวลต์ ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ มีแรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ แรงเคลื่อน สองร้อยหนึ่งจุดหก โวลต์ แล้วก็มีตัวเก็บประจุไฟฟ้า ยี่สิบแปด โมดูล คือมี ยี่สิบแปด แท่งว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ จ่ายไฟฟ้าในขนาดที่ หกสิบห้า แอมแปร์ต่อชั่วโมง ถ้ารวมกำลังเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงาน จะเอามาบวกกันตรงๆไม่ได้นะครับ ถ้าเครื่องยนต์ทำงานพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ก็จะได้กำลังรวมกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที พร้อมด้วยระบบ Shift Lock นะครับ พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยแบบ Electric Power Steering ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง ยางเป็นขนาด สองหนึ่งห้า ซีรีส์หกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว เบรกเป็นดิสเบรก สี่ ล้อ สัดส่วนของตัวรถคันนี้นะครับ ยาวทั้งคัน สี่พันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้างวัดจากขอบกระจกมองข้างสุดด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร วัดจากดุมล้อหลังไปถึงดุมล้อหน้าที่เรียกกันว่าระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ล้อคู่หน้ากว้างระหว่างคู่ซ้ายกับคู่ขวา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร คู่หลังกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สี่สิบสาม ลิตร ถ้าเป็นตัวไม่ไฮบริดนั้นถังน้ำมันจุ ห้าสิบ ลิตร แต่ว่าตัวไฮบริดจุ สี่สิบสาม ลิตร น้ำหนักตัวรถคันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม นี่เป็นข้อมูลเฉพาะของรถยนต์ Toyota CHR HV HI คันนี้นะครับ ขึ้นมากดปุ่มสตาร์ท แน่นอนแล้วครับ เริ่มต้นทำงานด้วยไฟฟ้าเงียบนิ่งสนิทนะครับ เปิดระบบแอร์ขึ้นมา ลองปรับเบาะดู ลองขยับดูให้แน่ใจว่าเอาละ พอเหมาะพอควรกับเราแล้ว ปรับกระจกมองข้างให้ดี ปรับกระจกมองหลังให้ดี ผมก็เริ่มขับ อยู่ในเมืองคล่องตัวครับ สี่ เมตรเท่านั้นเองความยาวทั้งคันนะครับ อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อกี้ครับ สี่พันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ไม่ถึง สี่ เมตรครึ่ง แล้วก็เป็นรถท้ายตัด หน้าสั้น ขับง่ายครับ คล่องแคล่ว จะเสียบซ้ายเสียบขวา แล้วถ้าไฟในแบตเตอรี่พอก็ขับด้วยระบบ อี วี Mode ไม่ได้กินน้ำมันเลยสักหยดหนึ่งมลพิษจากไอเสียไม่มี การขับรถที่เป็นไฮบริดนะครับ ถ้าเรารู้จังหวะเนี่ยมันก็จะดีอย่างนี้แหละครับ แล้วก็พอขึ้นถนนระหว่างจังหวัด อัตราเร่งปรูดปราดฉูดฉาดดีครับ เครื่องยนต์ทำงานวืดขึ้นมามอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมด้วยดูจากหน้าจอจะเห็นได้ชัด มันจะชาร์จออกมาได้พร้อมๆกัน แล้วก็ไปได้เร็ว แล้วก็ด้วยรูปทรงของรถ ที่ทำเพื่อลดแรงเสียดทานของกระแสลม ค่า ซี ดี จึงต่ำ มันก็จะได้ประโยชน์พ่วงเข้ามาด้วยก็คือเสียงลมเข้ามาประทะมีน้อยครับ เสียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงจากยางบดกับพื้นถนนมากกว่า พวงมาลัยแบบ Electric Power Steering นั้นหนืดหน่วงดี ช่วงล่างทำมารับได้ดี เป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งครับ เป็นรถเล็กๆ จะว่าเล็กก็ไม่เล็กมาก พื้นที่ใช้สอยมากมายนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับได้สนุก ในเมืองก็คล่องแคล่ว ประหยัดน้ำมันออกเดินทางนี่ปรุดปาดฉูดฉาดดี ขับได้มั่นใจสบายดี เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนยุคใหม่ที่กำลังมองหารถขนาดไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเอาไว้ใช้งาน ลองดูครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจอยู่ที่คุณขับกันเองนั่น อย่างนี้นะครับ หลายยี่ห้อผลิตเข้ามาแล้วก็ได้รับความนิยมในท้องตลาดทั้งในบ้านเราแล้วก็ในโลกนี้มากมาย บรรดาแฟนนานุแฟนแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าในบ้านเราก็ถามกันเรื่อย เมื่อไหร่โตโยต้าจะเอาเข้ามาสักที วันนี้มาแล้วครับ ซี เอช อาร์ บางคนบอกว่าช้าไป แต่ผมว่าไม่ช้าหรอกครับ ลองดูนะครับหน้าตารูปโฉมโนมพันของ ซี เอช อาร์ คันนี้ดูสะดุด แล้วก็เด่นทีเดียวครับ ตั้งแต่ไฟหน้าที่รีแล้วก็โฉบเฉี่ยวฝากระโปรงด้านหน้าเทลาดลง ด้านท้ายที่ดูจะเป็นท้ายลาดหน่อยๆออกจะแนวคูเป้นิดๆมือจับสำหรับเปิดบานประตูด้านหลังซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ รูปทรงแบบ ซี เอช อาร์ แบบนี้ โตโยต้าเปิดขึ้นมานี่มีเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริด คือพูดง่ายๆมี หนึ่งพันแปดร้อย เบนซินธรรมดารองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า กับ หนึ่งพันแปดร้อย บวกกับไฟฟ้าที่เป็นไฮบริด คันนี้เป็นไฮบริดครับ แล้วราคาน่าสนใจทีเดียวนะครับ ราคาก็จะอยู่ล้านบาทต้นๆสำหรับตัวท็อปคือตัวไฮบริด Full Option คันนี้ ส่วนตัวที่เป็นเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย เริ่มต้นอยู่ เก้าแสน กว่าๆอุปกรณ์ต่างๆมีครบ ใครต่อใครมักจะบอกกันว่ารถแบบนี้โตโยต้าจะมาแข่งกับรายนู้นรายนี้ แต่ในความเห็นส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่ใช่หรอกครับ ถ้าลองขับดูดีๆแล้วจะรู้เลยครับว่า character หรือว่าบุคลิกภาพของเจ้า ซี เอช อาร์ Hybrid คันนี้เนี่ยมันมีแนวเฉพาะตัวของมัน มันเป็นรถที่จะเรียกว่ามีสองบุคลิกอยู่ในตัวเดียวเอง ถ้าเป็นคนคงบอกว่าไบโพล่าล่ะครับนะครับ คืออยากจะขับให้มันดุดันออกแนวสปอร์ตกดปืดปืดปืดช่วงล่างรับได้อัตราเร่งดีใช้ได้น้ำหนักพวงมาลัยหนืดใช้ได้ อยากขับแบบประหยัดนุ่มนวลอยู่ในเมืองพยายามปรับให้อยู่ในโหมด อี วี ก็จะทำงานได้ประหยัด แล้วก็นั่งสบาย รูปทรงแบบนี้นะครับ ผมว่าเป็นรถที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้น อยู่ที่ใครจะสร้างบุคลิกภาพของตัวเองไปทางไหนมากกว่า โตโยต้าเขาเปิดตัวมาเขาบอกว่ายอดจำหน่ายเขาบรรลุเป้าหมายแล้วก็ตัวไฮบริดนั้นขายได้มากกว่าตัวเบนซินก็คงเป็นไปตามเป้าแล้วครับ เหตุผลส่วนหนึ่งผมวิเคราะห์เองนะครับ โตโยต้านั้นเล่นกับตลาดเมืองไทยมานานเล่นกับตลาดไฮบริดมานานมีรถรุ่นอื่นเป็นไฮบริดมาเยอะละ รู้จุดอ่อนจุดแข็ง รู้ว่าคนบ่นอะไรรู้ว่าคนชอบอะไร วันนี้โตโยต้าออก ซี เอช อาร์ HV HI Hybrid คันนี้ออกมาเนี่ย เขารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบปี รับประกันระบบไฮบริดห้าปี จะเห็นได้ว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ได้ตรงนะครับ มันคงจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้คนมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ยอดขายของรถไฮบริด จึงมีมากกว่ายอดขายของตัวเบนซินธรรมดา บวกกับราคาที่แทบไม่ต่างกันเลย ตัวที่เป็นไฮบริด ตัวออปชั่นน้อยหน่อยกับตัวเบนซิน ที่เป็นตัว เป็นตัวท็อปของเบนซิน ราคาต่างกันอยู่แค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นเอง ต่างกันอยู่แค่หลักหมื่นบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมเป็นคนตัดสินใจซื้อผมคงเลือกตัวไฮบริด เพราะว่าอย่างที่บอกครับ สองบุคลิก ประหยัดก็ได้ เอามันในอารมณ์ในการขับก็ได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทั้งหลายทั้งมวลอยู่ที่คุณเป็นคนเลือกครับ
ก้าวสู่ปีที่ เจ็ด เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand สองพันสิบแปด มหกรรมจำหน่ายรถยนต์ป้ายแดง และรถใช้แล้วรับประกันคุณภาพ แจกหนักกว่าเดิม จองรถลุ้นทองทุกวัน ซื้อรถลุ้นรถยนต์นิสสันอัลเมร่า หนึ่ง คัน พร้อมลุ้นของรางวัลอีกมากมาย กลับมาอีกครั้งกิจกรรมสุดร้อนแรง Sexy Car Wash ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ไบเทคบางนา เข้าชมฟรีทุกวัน